ว้าวว้าวว้าวขอแสดงความยินดีกับคนที่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็น partner นะคะสำหรับใครที่อัปเกรด partner ในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะได้สิทธิ์รับลุ้น iPhone กันไปเลยจ้านะคะแพ็กเกจ 4 ชิ้น 4 PN แต่ไม่มีของแถมนะคะสำหรับคนใหม่เลยจ้านะคะ ได้เซตระบบราย OA กับบริษัทเรียบร้อย แล้วก็ยังได้ลุ้น iPhone อีกด้วยนะคะ จับรางวัลกัน 1 สัปดาห์ 5 เครื่องนะคะ ทั้งหมด 20 เครื่องนะจ๊ะทุกคนนะคะ จะจับในวันที่ 8 16 22 และก็วันที่ 1 นะจ๊ะทุกคนสำหรับใครที่อัปเกรดเดือนกันยายนนี้ แสดงว่าคุณโชคดีมากๆ สุดยอดไปเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วอย่ารอช้าเลยนะคะ อัปเกรดแล้วก็ยังได้ทำธุรกิจได้ iPhone กันไปใช้แบบฟรีๆไปเลยจ้า สวยมากแม่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการทำธุรกิจมีรายได้เข้ามาเยอะแยะมากมาย ได้ลุ้น iPhone อีกด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ